แต่งงานกับนางสนมโง่ บทที่สามร้อยห้าสิบหก การแต่งงานของเป่ยถังเซียนครั้งที่สองดูแทบจะเป็นสิ่งที่ใครๆก็ไม่อาจจะเชื่อมันกับหูได้หากไม่เห็นด้วยตาตัวเองเพราะภรรยาคนแรกยังคงมีชีวิตอยู่ในโลกนี้แต่ก็ไม่มีใครกล้าที่จะพูดะถึงมันผู้คนอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจคิดกันว่าชะตากรรมของเป่ยถังเซียนและอัญชูยี่จะเลวร้ายเพียงไหนเพราะการแต่งงานดูจะเป็นเรื่องจอมปลอมเสียมากกว่า เป่ยถังเซียนเป็นถึงคนสูงศักดิ์ของราชวงศ์ทำไมเขาถึงแต่งงานกับหญิงสาวเช้าโชแม้จะมีข่าวลือกันว่าเขาไม่ยอมแต่งงานกับเธอในครั้งแรกเพราะต้องการแก้แค้นเรียกได้ว่าในเวลานี้เป่ยถังเซียนก็ไม่ได้ดูเสื่อมเสียและน่าอับอายไปกว่าอัญชูยี่เท่าไหร่นัก แต่ขบวนแห่งงานแต่งงานก็ยังดำเนินต่อไปในคฤหาสน์ของซีอานคราวนี้เขาไม่ได้จัดงานที่สถานที่ข้างนอกแต่ให้แขกเหรื่อเข้ามาหาเขาถึงที่แทนทำให้คนร่วมงานรู้สึกว่าการแต่งงานครั้งนี้ดูพิเศษยิ่งกว่าครั้งที่แล้วเสียอีก ชุดสีแดงสดใสอยู่บนร่างกายสูงใหญ่ของชายหนุ่มเป่ยถังเซียนกำลังยืนเอามือไพล่หลังใบหน้าของเขาดูเหมือนจะมีรอยยิ้มชั่วร้ายอยู่ตลอดสายตาเหม่อลอยรอคอยบางสิ่ง พี่ชายพี่สะใภ้ของข้าช่างดียิ่งนัก เหตุใดถึงได้อยากแต่งงานกับนางงูพิษนั่นดวงตาของเป่ยถังลี่ลุกเป็นไฟเขาตะโกนด้วยความโกรธแต่ไร้ซึ่งการตอบสนองของเป่ยถังเซียนเขาเพียงกำมือไว้แน่นและรอยยิ้มเมื่อครู่ก็ค่อยๆหายไป โอ้ขอแสดงความยินดีกับลูกพี่ลูกน้องเป่ยหลังจากที่ข้าเข้าร่วมงานแต่งของเจ้าข้าจะกลับเวียดนามใต้ทันที และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการพบกันครั้งถัดไปของเราสองคนจะไม่มีความขัดแย้งอีกหวงซีหยวนพูดกับเป่ยถังเซียนเสียงแข็ง บรรดาแขกในงานต่างเงียบงันเพราะพวกเขาเพิ่งจะได้รู้เรื่องตะลึงโลกก่อนหน้านี้หวงซีหยวนอยู่ในเป่ยเหออย่างกับบุคคลลึกลับมาโดยตลอดแต่ความเป็นจริงแล้วเขาคือองค์ชายคนโตของเวียดนามใต้ประเทศลึกลับกว้างใหญ่ที่ใครๆต่างหวาดกลัวสิ่งที่ซ่อนอยู่ภายใน หากท่านกลับมาพบข้าและอยากจะสู้กันอีกสักทีก็รบให้ตายกันไปข้างซีเป่ยถังเซียนตอบกลับอย่างสงบเขายังคงยืนนิ่งไม่ขยับ มีเพียงมุมปากของหวงซีหยวนเท่านั้นที่กำลังยกขึ้นเขาเดินเข้าใกล้เป่ยถังเซียนมากขึ้นอีกและกระซิบข้างหูเจ้าจะแต่งงานกับนางนั่นก็ได้นะแต่งงานกับสิ่งที่เจ้าไม่มีวันคิดจะรักลงเลย เพราะข้าจะไม่ปล่อยหญิงของข้าไปข้าจะพานางไป คนเดียวที่หวงซีหยวนห่วงใยและต้องการจะพาเธอไปกับเขาก็คืออันฉีซีเขาจะไม่ยอมให้เธอคลาดสายตาไปอีกเพราะเป่ยถังเซียนได้ประกาศที่จะโยนสมบัติล้ำค่าทิ้งด้วยความโง่เขลา หัวใจของเป่ยถังเซียนเต็มไปด้วยความขมขื่นแม้ว่าเขาจะต้องการกักขังอันฉีซีไว้แต่เขาก็จะไม่มีทางทำลายบ่วงพันธนาการแห่งโชคชะตาได้ความสัมพันธ์รักใคร่แต่ความจริงกลับเป็นความสัมพันธ์ทางสายเลือดมันจะเป็นบาปที่คนนับพันก่นด่าสาปแช่งเป่ยถังเซียนหลับตาข่มความทุกข์ใจเขาพยายามระงับมันก่อนจะลืมตาขึ้นอีกครั้งในตานั้นมีแต่ความสิ้นหวัง เจ้าสาวมาแล้วเด็กคนหนึ่งตะโกนขึ้นอย่างร่าเริงตามด้วยเสียงเฮของฝูงชนเป่ยถังเซียนค่อยๆจูงมืออัญชูยี่และเดินเข้าไปข้างในวันนี้องค์จักรพรรดิไม่มาเข้าร่วมงานทำให้ขันทีฟู่กลายเป็นผู้อาวุโสฝ่ายเดียวของเป่ยถังเซียนและราชวงศ์เป่ยเหอ ขันทีฟู่นั่งอยู่บนบัลลังก์ของห้องโถงเขากำลังดื่มชาอย่างสบายๆซ่อนเก็บความคิดของตัวเองที่ไม่มีใครอาจรู้ได้ โอ้ขันทีฟู่อยู่ที่นี่หรือข้าได้พบท่านแล้วเป็นอย่างไรบ้างหวังว่าจะสบายดีทันใดนั้นเสียงทักทายของอันฝางก็ดังขึ้นผู้คนมองดูกันเป็นตาเดียว ยกเว้นขันทีฟู่ที่ลิ้มรสชากลั้วสมุนไพรหอมลงคอราวกับว่าไม่ได้ยิน บทที่สามร้อยห้าสิบเจ็ด ใบหน้าของอันฝางมีแต่ความเคร่งขรึมก่อนหน้าที่เขาหันกลับมาพูดและยิ้มยิ้มองค์ชายซีอานข้าสงสัยนักว่าข้าพอจะเป็นบาทหลวงให้ได้หรือเปล่า เป่ยถังลี่พูดขึ้นทันควันเจ้าคิดว่าเจ้าเป็นใครหรือถึงได้สมควรจะมาเป็นบาทหลวงแก่ครอบครัวสูงของข้า โอ้ แต่ในวันนี้ข้าจะเป็นพ่อตาของเจ้าชายซีอานได้นะซี อันฝางโต้กลับ หรืออย่างนั้นแล้วเวลาที่อันฉีซีพี่สะใภ้ของข้าแต่งงานกับพี่ชายซีอาน เจ้าเป็นพ่อตาของเขาเสมอมาหรือเอแต่ทำไมวันนั้นถึงไม่ยอมมาร่วมงานแต่งงานลูกสาวคนเล็กกันนะเป่ยถังลี่พูดอย่างสบายๆพร้อมนั่งไขว้ขาเขย่ามันไปมา เจ้าเฮ้ออย่างไรก็ตามวันนี้เป็นวันสำคัญของลูกสาวตัวน้อยของข้าในฐานะพ่อข้ามีความสุขเพียงอดเศร้าในใจไม่ได้เท่าไรหนักข้าแค่อยากจะเห็นว่าการทำงานหนักของนางทำให้นางประสบความสำเร็จ สิ่งนี้ผิดมากเลยหรืออันฝางพยายามข่มความโกรธที่มี และยังอายน้ำเสียงเย็นชาตะโกนดังลั่น อันฝางหันมองไปตามต้นเสียงลิ้นของเขาแข็งค้างและรูม่านตาก็หดตัวเป็นอีกครั้งที่เขาต้องระงับความโกรธเอาไว้ภายในหืมท่านหวง ท่านอยู่ที่นี่ด้วยหรือ องค์ชายจะไม่อยู่ที่นี่ได้อย่างไรเล่าหวงซีหยวนยิ้มเยาะอันฝางทำหน้าตาตื่นเขาเป็นหนึ่ง ในคนที่ยังไม่รู้ข่าวเกี่ยวกับความลับของหวงซีหยวนแต่เขาก็ฉลาดแกมโกงมากพอที่จะอยู่เป็นเขารีบก้มหน้าต่ำฝ่าบาทโปรดยกโทษให้ข้าด้วยข้าไม่ทันระวังคำพูด มันเป็นความผิดของข้าเอง นั่นไม่สำคัญ เจ้าปฏิบัติต่อผู้คนราวกับเจ้าถูกสุนัขบ้ากัดมายังไงอย่างนั้นหวงซีหยวนจ้องอันฝางตาแข็งบรรยากาศหยุดชะงักลงอัญชูยี่เองก็ทนให้คนดูถูกถักถางเธอไม่ได้ แต่จำต้องยอมระบายกับการกำผ้าไหมไว้ในมือแน่น เริ่มกันเลยเป่ยถังเซียนพูดขึ้นอย่างเหนื่อยหน่ายงานวิวานี้จะต้องเสร็จไม่ว่าอันฉีซีจะมาหรือไม่มาก็ตาม ผู้ดำเนินงานพูดอย่างเขินอายและกังวลฝ่าบาท ห้องโถงสูงนี้ไม่มีแท่นบูชาเช่นนั้นจะเหมาะสมหรือ เป่ยถังเซียนหัวเราะแท่นบูชาหรือนั่นเป็นเพียงของตกแต่งก็เท่านั้นอัญชูยี่ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากโค้งคำนับหากเธออยากจะให้ทุกสิ่งดำเนินต่อไปอย่างราบรื่นแต่ทันใดนั้นตาของเป่ยถังเซียนก็เบิกโพลงขึ้นด้านนอกประตูที่มีลานกว้างขวางอยู่ไม่ไหวหญิงสาวในชุดขาวกำลังค่อยๆย่างกรายเข้ามา ซีเอ๋อ เด็กน้อยของเขา และเพลงที่บรรเลงในพิธีก็หยุดกลางคันผู้คนหันมองเป่ยถังเซียนที่ไม่ขยับเขยื้อนก่อนที่พวกเขาจะมีสีหน้าตกตะลึงไม่ต่างจากเป่ยถังเซียนเท่าไหร่นักคนที่กำลังมาเข้าร่วมงานเป็นอดีตภรรยาของเป่ยถังเซียนไม่ใช่เหรอทำไมเธอมาอยู่ที่นี่เพราะเธอไม่ควรจะมาเลยอีกอย่างหนึ่งเธอสวมสุดสีขาวซึ่งเป็นชุดต้องห้ามเมื่อต้องมางานวิวาห์ อันชีซีอยู่ในชุดโปร่งใสบริสุทธิ์คล้ายว่ามันจะเรืองแสงได้ดอกลูกแพรสีขาวล้วนผูกติดอยู่กับผมที่ม้วนเป็นลอนแสงแดดส่องสะท้อนยิ่งทำให้เธอดูพร่างพราวรอยเท้าของอันชีซีค่อยๆวางลงบนพื้นอย่างสบายๆตามด้วยเย่คงที่อยู่ด้านหลัง เธอเดินมาหยุดอยู่ตรงหน้าเป่ยถังเซียนและจ้องลึกเข้าไปในดวงตาของเขาพูดด้วยเสียงอ่อนหวานพิธีจะเริ่มได้อย่างไรหากขาดข้าไป ท่านยังไม่ได้รับของขวัญที่ข้าอยากจะมอบให้เลยด้วยซ้ำโอพี่เย่คงรีบให้ของขวัญแก่อันชีซีหยุดพูดและเอียงหัวทำหน้าสงสัยข้าควรเรียกนางว่าพี่สาวหรือพี่สะใภ้ดีล่ะ เจ้าเป็นอะไรไปเป่ยถังเซียนไม่ได้ตอบคำถามอันชีซีเขาเพียงมองเธออย่างตื่นตระหนกเกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นเหรอข้าก็มาที่นี่เพื่อแสดงความยินดีกับท่านอย่างไรเล่า ท่านไม่ได้ขอให้ข้ามาหรืออีกอย่างข้าก็ควรทำหน้าที่น้องสาวที่ดีและข้าอยากจะมาสักการะชายผู้เป็นที่รักที่ตายไปแล้วเสียหน่อยอันชีซียิ้มอย่างร่าเริง หัวใจของเป่ยถังเซียนสั่นเทาเขาคว้าข้อมือเธอแล้วบีบมันไว้แน่นก่อนจะตะโกนเสียงดังซีเอ๋อ อย่าได้เรียกข้าด้วยชื่อนั้นท่านไม่มีสิทธิ์คู่ควร และนับแต่นี้เป็นต้นไปก็ห้ามเรียกข้าว่าซีเอ๋ออีก ข้าเองก็ไม่มีคุณสมบัติเหมาะสมแล้วเช่นกันอันชีซีสะบัดข้อมือออกและเบือนหน้าหนีทันที บทที่สามร้อยห้าสิบแปด ใบหน้าของเป่ยถังเซียนซีดเผือดแม้แต่ลมหายใจของเขาก็แข็งทื่อราวกับถูกแช่ไว้ด้วยคำพูดที่ไร้ปราณีของอันชีซีอย่างไม่คู่ควร อันขู่ยี่ไม่อาจกลั้นความโกรธที่เดือดพล่านเมื่อเห็นอันชีซีไว้ได้เธอยืนขึ้นและกระชากผ้าคลุมสีแดงออกจากหัวจ้องเขม็งอันชีซีที่ใส่ชุดสีขาวแสดงการไว้ทุกข์ก่อนจะร้องตะโกนลั่นนางสารเลว เจ้ายังประสาทดีอยู่หรือกล้านักที่สวมชุดไว้ทุกข์เข้ามาสามีข้าโปรดดึงนางลงไปและหั่นหัวเธอ เป่ยถังเซียนเพิกเฉยต่อเสียงที่แผดดังของอันชูยี่เขามองอันชีซีอย่างเสียใจเขาไม่ทันตั้งตัวเลยว่าอันชีซีจะผลักเขาออกจากชีวิตเร็วขนาดนี้ เร็วเสียเขาตามไม่ทันแต่เขาก็ไม่อาจจะไล่ตามเธอได้อีกต่อไปเพราะเขาไม่คู่ควรอย่างที่เธอพูดจริงๆดำเนินพิธีต่อเป่ยถังเซียนพูดเสียงแผ่วท่ามกลางสีหน้าสับสนของผู้คนขณะที่อัญชูยี่ยังคงกรีดร้องเสียงดังทันใดนั้นวัตถุขนาดใหญ่ก็หล่นลงมาจากด้านบนตรงหน้าเธอกลิ่นเลือดฉุนขึ้นจมูกอย่างรุนแรงจนเธอแทบจะอาเจียนอัญชูยี่มองวัตถุนั้นและแทบจะทรุดตัวลงด้วยความกลัวมันคือหมาป่าที่ใกล้จะสิ้นลมหายใจนอนอย่างโรยรินเลือดท่วมร่างไหลนองท่วมเท้าเธอ อันชูยี่กรีดร้องดังขึ้นอีก เธอกำลังจะก้าวเท้าวิ่งหนีแต่ดันเหยียบกระโปรงยาวของตัวเองจนสะดุดล้มลงหน้าเธอซีดเผือดและพูดอย่างตื่นตระหนกสามีข้าข้ากลัว เป่ยถังเซียนยังคงไม่แยแสเธอแม้ในเวลานี้เขาได้ยินเพียงเสียงของอันชีซีที่กำลังพูดเยาะเย้ยก็เท่านั้นข้าสงสัยจริงๆเลยว่าท่านจะชอบของขวัญที่ข้ามอบให้หรือเปล่าพี่ชายของข้าเย่คงตะลอนไปบนภูเขาเพื่อสิ่งนี้เราถึงได้มาช้ากว่าใครดูสิรีบจนพี่ชายข้าไม่ทันได้ถอดเสื้อมอมแมมออก เจ้าเจ้าข้าจะฆ่าเจ้าอัญชูยี่ตกใจกลัวเธอตัวสั่นเทาเพราะภาพที่เธอเห็นไม่อาจมีเพียงหมาป่าแต่เป็นภาพในวันที่เธอถูกกระทำชำเรา เธอรีบดันตัวขึ้นจากพื้นและวิ่งเข้าหาอันฉีซี เสียงหัวเราะเยาะและดวงตาที่เต็มไปด้วยความอยากฆ่าก่อตัวอยู่ในตาอันฉีซีจนล้นนี่เป็นครั้งแรกที่เธอเกลียดใครคนหนึ่งจนเข้าไส้และอยากจะฆ่าด้วยน้ำมือตัวเอง ออกไปเดี๋ยวนี้เป่ยถังเซียนตะโกนสั่งและนั่นทำให้อัญชูยี่ที่กำลังบ้าคลั่งสงบลง สามีอัญชูยี่หันกลับมาหาเป่ยถังเซียนพร้อมใบหน้าเศร้าสลดในใจเธอคิดว่าเขาจะต้องฆ่าอันฉีซีทิ้งเป็นแน่ พิธียังคงดำเนินต่อไปโค้งคำนับที่สอง เดี๋ยวจู่ๆอัญชูยี่ก็ตะโกนห้ามขึ้นแม้ว่าเธอจะอยากเข้าพิธีกับเป่ยถังเซียนให้เสร็จไปเร็วๆแต่ในตอนนี้เธออยากที่จะสู้รบกับอันชีซีเสียก่อนสู้อย่างที่เธอจะได้รับความยุติธรรมและมีเกียรติกลับคืนเธอไม่อยากให้พิธีดำเนินต่อไปทั้งที่รู้สึกว่าตัวเองพ่ายแพ้เธอพูดกระซิบเป่ยถังเซียนซีอานให้พ่อข้านั่งบนห้องโถงสูงได้หรือไม่ เขาไม่คู่ควรเป่ยถังเซียนตอบอัญชูยี่เสียงแข็ง แต่เราต้องคำนับก่อนอันขู่ยี่ยังคงยืนกรานแต่เธอเห็นสายตาเป่ยถังเซียนจ้องมองอย่างแข็งทื่อเธอก็เลือกที่จะยอมแพ้ทำได้เพียงโค้งคำนับตามพิธีต่อไปทั้งสองก้มหัวคำนับ ในครั้งแรกเป็นการคำนับต่อสวรรค์และโลกแต่เป่ยถังเซียนไม่ยอมก้มหัวส่วนครั้งที่สองเป็นการคำนับต่อห้องโถงสูงเขาจึงยอมก้มลงแม้ว่าจะไม่มีผู้สูงส่งอยู่ตรงนั้น เอาละสามีและภรรยาคำนับต่อกันเสียงตะโกนครั้งที่สามดังขึ้นพร้อมกับมือของอัญชีซีที่กำแน่นเธอทำอะไรไม่ถูกนอกจากนั่งลงและมองดูอย่างสิ้นหวัง เป่ยถังเซียนและอัญชูยี่คุกเข่าบูนบุกค่อยๆวางมือและก้มหัวลงอัญชีซีกัดริมฝีปากของเธอจนเลือดซิบเธอรู้ดีว่านี่อาจเป็นการได้พบหน้ากับเป่ยถังเซียนเป็นครั้งสุดท้ายเพราะเมื่อเขาแต่งงานกับอัญชูยี่แล้วสัมพันธ์ของเธอจะถูกตัดขาดทันที หน้าผากของบ่าวสาวกำลังจะแตะพื้นและพิธีใกล้จะสิ้นสุดแต่ทันใดนั้นเสียงคำรามดุร้ายก็ลั่นขึ้นทั่วพระราชวังท้องฟ้าถูกปกคลุมด้วยเมฆทะมึนดำลมพัดกระโชกทำให้พื้นคฤหาสน์สั่นสะเทือนอย่างรุนแรงจนแผ่นจานบนโต๊ะแตกกระจัดกระจายผู้คนวิ่งหนีกันจ้าละหวั่นอย่างตื่นตระหนก อัญชีซีนั่งนิ่งงันเมื่อเธอได้ยินเสียงนั้นมันอาจจะฟังดูน่ากลัวสำหรับคนอื่นแต่ในหูของเธอมันกลับเป็นเสียงเรียกของธรรมชาติเธอรู้สึกได้ถึงความสุขความปรารถนาในใจอัญชีซีรีบลุกขึ้น และวิ่งออกไปข้างนอกอย่างรวดเร็วภายใต้สายตากังวลของเป่ยถังเซียน ซีเอ๋อกลับมาแม้เป่ยถังเซียนจะรู้ว่ามันเป็นเสียงคำรามของเสือแต่เขากลับไม่หวั่นกลัวเขาเห็นอันชีซีวิ่งออกไปหัวใจเขาก็เต้นรัวด้วยความตระหนกเขาไม่สนใจอะไรอีกต่อไปแล้วและเขาแสร้งทำการแสดงไม่ได้เขารีบวิ่งไปคว้าตัวเธอไว้แต่ก็ทำได้เพียงคว้าอากาศเพราะอันชีซีเข้าใกล้เงื้อมือเสือตัวนั้นจนจมูกแทบจะชนกับมัน เสือ มันคือเสือเสียงคนหนึ่งตะโกนดังด้วยความตกใจและผู้คนในงานก็วุ่นวายวิ่งกันให้ควัก บทที่สามร้อยห้าสิบเก้า เสือถือว่าเป็นสัตว์ที่ดุร้ายและฉุนเฉียวพลังอำนาจของมันไม่อาจมีใครเทียบได้และมันชอบกินเนื้อเป็นพิเศษโดยเฉพาะเนื้อมนุษย์นี่เป็นคุณสมบัติที่ผู้คนมีต่อสัตว์ชนิดนี้มาเสมอ แต่เสือตัวนี้มีสีขาวโพลนทั้งตัวอย่างกับว่าไม่ใช่ตัวเป็นๆที่จะอยู่บนโลกนี้เพราะมันเป็นสัตว์ในตำนานหรือเสือหิมะมีเพียงมนุษย์คนเดียวที่ครอบครองมันได้นั่นคือมู่หมาเย่ราชาอสูรแห่งซีหญิงเป็นไปได้ไหมว่ามันจะเป็นเขา ผู้คนที่อยู่ในความโกลาหลต่างถกเถียงกันเสียงดังและอดไม่ได้ที่จะคิดว่าสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ชนิดนี้ที่ปรากฏตัวขึ้น เป็นการบอกว่าราชาปราบอสูรมาถึงแล้ว ทันทีที่อันชีซีเห็นเสือหิมะน้ำตาของเธอก็ไหลรินความคับข้องใจเหนื่อยล้าและสิ้นหวังที่เก็บงำไว้พังทลายเมื่อได้เห็นมัน เธอได้ปลดปล่อยอารมณ์ที่มีให้กับสิ่งที่เธอไว้วางใจที่สุด สุยสุยเสียงกระซิบอย่างแผ่วเบาร้องเรียกชื่อเสือหิมะราวกับว่าชื่อนี้ถูกจารึกไว้ในจิตวิญญาณของอันชีซีตั้งแต่เกิดเธอค่อยๆก้าวเข้าใกล้เสือหิมะมากขึ้นและมันเองก็วิ่งเข้ามาหาเธออย่างร่าเริงอันชีซีเปลี่ยนจากการเดินอย่างเชื่องช้าเป็นวิ่งรุดเข้าหามันอย่างรวดเร็ว เธอยกกระโปรงพรุงพรังขึ้นจากพื้นตามด้วยเสียงเรียกดังลั่นของเป่ยถังเซียนที่ไล่ตามเธออยู่ด้านหลังซีเอ๋อกลับมาเดี๋ยวนี้มือของเป่ยถังเซียนพยายามจะตะกายคว้าตัวอันชีซีแต่เธอผลักเขาออกอย่างแรงจนตัวเป่ยถังเซียนกระเด็นห่างออกไป เป่ยถังเซียนยังคงไม่ละความพยายามเขายังคงวิ่งไล่ตามกระทั่งหยุดฝีเท้าลงท่ามกลางสายตาของผู้คนที่จ้องภาพตรงหน้าอย่างตกตะลึงมนุษย์และสัตว์ร้ายโอบกอดกัน ซุยซุยสายหางกระดิกสั่นไปมาด้วยความตื่นเต้นเมื่อได้เห็นอันชีซีดวงตาสีอำพันมีแต่ความปิติยินดีมันโยนตัวอันชีซีขึ้นไปบนอากาศ และคว้าตัวเธอไว้ในอุ้งเท้าส่งเสียงร้องหงิงๆเหมือนเด็กเล็กที่ได้เล่นซุกซนกับเพื่อน คิคิสุยสุยอันชีซีหัวเราะทั้งที่น้ำตาของเธอหยดไหลดูเหมือนว่าเธอจะลืมความเศร้าและเจ็บปวดไปชั่วขณะเธอกอดร่างที่ปกคลุมไปด้วยขนอ่อนนุ่มของเสือหิมะพวกเขากลิ้งลงไปบนพื้นหญ้าหยอกล้อกันอย่างมีความสุข เฮ้อ เจ้าเป็นเพื่อนกับอสูรร้ายไล่พวกมันออกไปให้หมดนางสารเลวผู้คนกลัวกันแทบบ้าอัญชูยี่ออกคำสั่งต่อเหล่าทหารเธอทำหน้าที่ก่อนที่จะได้เป็นภรรยาของเป่ยถังเซียนเสียอีกแต่ก็ไม่มีใครทำตามเสียงของเธอเลย เธอจึงเปลี่ยนเป็นการตะโกนเรียกเป่ยถังเซียนแทนซีอานเรากลับมาทำพิธีกันต่อเถอะแต่ทันใดนั้นเสียงอ่อนหวานหนึ่งก็ดังขึ้นเจ้าทั้งสองไม่สามารถเป็นสามีภรรยากันได้ อันชูยี่หันหน้าไปหาเธอทันควันและพูดด้วยความเกรี้ยวกราดเจ้าเป็นใครมาจากไหนกำลังมองหาความตายอยู่หรือ หญิงสาวในชุดจีนโบราณไม่สนใจคำขู่ของอัญชูยี่เธอค่อยๆเดินพร้อมยิ้มอ่อนๆเข้าหาอันชีซียื่นมือสีขาวซีดออกเบาๆอีโมเบก อันชีซีตัวแข็งที่เธอจ้องมองหญิงสาวด้วยความตกตะลึงผิวไข่มุกที่ตัดกับผมดำมาเดือ แก้มที่บุ๋มลงไปด้วยลักยิ้มขนาบสองข้างดวงตาแหลมคมราวกับแมวใบหน้าเธอช่างคล้ายอันชีซีมากจริงๆโดยเฉพาะในตานั้นเกือบจะเหมือนเธอทุกประการต่างกันเพียงนิสัยของอันชีซีที่ร่าเริงเหมือนเด็กเล็กและนิสัยของหญิงสาวที่ดูสงบเหมือนน้ำเย็นอันชีซีรุดตัวขึ้นจากพื้นทันใดนั้นเธอก็ได้เห็นปานที่ปรากฏอยู่ด้านหลังหญิงสาวม่านตาเธอเบิกโพลงขึ้นกว่าเดิมด้วยความตกใจทำไมท่าน ท่านถึงมีปานนี้ด้วย คนด้านในงานค่อยๆเดินออกมาทีละคนด้วยความอยากรู้อยากเห็นแต่ไม่กล้าพอที่จะเข้าใกล้หญิงสาวมากนักเพียงแต่ใกล้พอที่จะได้ยินบทสนทนาทั้งหมดเมื่อพวกเขาได้เห็นใบหน้าของเธอต่างก็หันกลับไปมองอันฝางช้าๆเธอคนนี้เป็นลูกสาวอีกคนของเขาหรือเขามีลูกอยู่กี่คนกันนะ อันฝางเองได้เห็นหญิงสาวอย่างชัดเจนใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความทุกข์ระทมและความไม่เชื่อในตา ซีเอ๋อเจ้าเจ็บตรงไหนหรือไม่เป่ยถังเซียนวิ่งเข้ากอดอันฉีซีจับเธอไว้ในอ้อมแขนและจ้องมองหญิงสาวเจ้าเป็นใครเหตุใดกล้าอุกอาจนำเสือเข้ามาในวังของข้าโดยไม่ได้รับอนุญาต หญิงสาวยืนยิ้มเธอไม่พูดอะไรเพียงแต่มองไปที่เป่ยถังเซียนอย่างกังวล ก่อนจะโพล่งขึ้นด้วยชื่อที่ทำให้ผู้คนตกใจมากกว่าเดิมพี่ซีอานพี่จำเสี่ยวกวยไม่ได้เหรอ บทที่สามร้อยหกสิบ ความคิดของเป่ยถังเซียนเหมือนฟองอากาศที่แตกตัวเสียงหัวเราะร่าเริงร้องเรียกเขาในความทรงจำว่าพี่ซีอานแวบเข้ามาพร้อมกับคนตรงหน้ามันชัดเจนจนเหมือนเธอคือความจริงแต่ก็ยังดูพร่ามัว มีเพียงความสับสนในแววตาของเป่ยถังเซียน เจ้าเป็นใคร รู้ได้ยังไงว่าเกิดอะไรขึ้นกับข้าและซีเอ๋อในวัยเด็กเป่ยถังเซียนพยายามถามอย่างแผ่วเบาเพราะเขาไม่อยากให้อันฉีซีและคนอื่นๆได้ยินอย่างน้อยหากไม่มีใครรู้และค้นพบว่าเขาเป็นพี่น้องร่วมสายเลือดกับอันฉีซี เธอก็จะไม่ต้องแปดเปื้อน หญิงสาวยังคงยิ้มอ่อนอย่างสงบและพูดดังเพราะว่าข้าคือเด็กน้อยที่พี่ซีอานเรียกในตอนนั้น เหมือนสายฟ้าฟาดลงบนร่างเป่ยถังเซียนไม่หยุดยั้งตัวเขาเกรงด้วยความไม่เชื่อหมายความว่าหญิงสาวเป็นคนที่เขารักในตอนนั้นแทนที่จะเป็นอันฉีซีเหรอ เจ้ามีหลักฐานอะไรเป่ยถังเซียนถามอย่างไม่รีบร้อนหากสิ่งที่หญิงสาวพูดเป็นความจริงเท่ากับว่าเขาและอันฉีซีไม่ได้มีความสัมพันธ์ทางสายเลือดกันอย่างนั้นเหรอ เป่ยถังเซียนถามขึ้นอีกครั้งด้วยความไม่มั่นใจเจ้าพูดจริงหรือ เจ้าคือเด็กหญิงตัวเล็กๆนั่นจริงๆหรือเปล่าเช่นนั้นซีเอ๋อก็ไม่ใช่ เสียงของเป่ยถังเซียนค่อยๆดังขึ้นราวกับมองเห็นความหวัง และท่าทางของเป่ยถังเซียนก็ทำให้อันฉีซีไม่เข้าใจเธอรู้สึกว่าเขาเป็นคนซับซ้อนมากจริงๆเวลาหนึ่งเขามอบความรักให้เธออีกเวลาหนึ่งเขาเปลี่ยนไปเป็นอีกคนเธอจ้องมองเป่ยถังเซียนจนตาแทบจะถลนออกมา เป่ยถังเซียนไม่อยากจะสนใจว่าสิ่งที่หญิงสาวพูดเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าเพราะเขาต้องการเพียงคำตอบจากปากเธอว่าเขาและอันชีซีไม่ใช่พี่ชายและน้องสาวที่แท้จริงของกันและกัน บอกข้าสิบอกข้าว่าสิ่งที่เจ้าพูดเป็นเรื่องจริงหรือไม่เป่ยถังเซียนคว้าแขนของหญิงสาวอย่างควบคุมตัวเองไม่ได้เขาถามด้วยเสียงกังวล หญิงสาวยิ้มอย่างสงบวันนั้นในยามบ่ายแดดส่องสดใสหลังฝนตกลงข้ายืนอยู่บนพื้นแอ่งน้ำและกวักเล่นอย่างสุขใจมีใครคนหนึ่งเดินเข้ามาอุ้มข้าและเรียกข้าตัวเล็กที่รักของข้า ในที่สุดข้าก็พบเจ้าแล้วใครหรือที่เป็นคนให้ข้าเรียกว่าพี่ซีอานใครหรือที่กลายเป็นพี่ซีอานของข้าในเช้าวันต่อมาหญิงสาวหยุดพูดอยู่ครู่หนึ่ง หลังเห็นสีหน้าของเป่ยถังเซียนฟังอย่างไม่เชื่อพี่ซีอานอันที่จริงข้าก็อยากจะถามท่านเช่นกันว่าเหตุใดถึงได้ปรากฏตัวขึ้นตรงหน้าข้าทั้งที่ข้าไม่เคยพบเห็นท่านมาก่อน ทั้งยังให้ข้าเรียกท่านว่าพี่ชายและกลับหายตัวไปเมื่อข้าเติบโตขึ้น เป่ยถังเซียนหน้าชาไปหมดเขาเชื่อคำพูดของหญิงสาวอย่างสนิทใจเพราะเขาไม่เคยบอกใครเกี่ยวกับเรื่องนี้และมันไม่มีใครอาจรู้ได้อันฉีซีได้ฟังดังนั้นเธอก็นึกโกรธยิ่งกว่าเดิมเขาเป็นคนหลอกลวงตั้งแต่ยังเด็กเลยหรือจู่ๆก็พบกับหญิงสาวรูปงามคนนี้อย่างที่ไม่รู้ว่าเป็นใครมาจากไหน ฮึมอันฉีซีส่งเสียงหายใจฟึดฟัดทำให้เป่ยถังเซียนตื่นจากความเมื่อลอยเขาสะบัดหัวก่อนจะหันไปมองอันฉีซีด้วยใบหน้ามีความสุข ตอนนั้นข้าพบเจ้าอย่างบังเอิญที่สวนหลังคฤหาสน์ของรัฐมนตรีเจ้าเป่ยถังเซียนพยายามดึงตัวอันชีซีเข้าใกล้ไม่ว่าเธอจะดิ้นขัดขืนมากแค่ไหนแต่เขาก็จับเธอไว้ในอ้อมกอดและพูดกับหญิงสาวเจ้าเกือบจะเหมือนเด็กน้อยในความทรงจำข้าเลยตัวก็เล็กคล้ายกันข้ายอมรับว่ามันเป็นความผิดข้าแต่มัน เหลือเชื่อมากเกินไปเป่ยถังเซียนรู้สึกว่าหญิงสาวพูดความจริงอย่างนั้นแล้ว เด็กน้อยในตอนนั้นคือหญิงสาวในตอนนี้เธอเป็นน้องสาวของเขาเหรอ ขอบคุณที่รับฟัง แต่งงานกับนางสนมโง่ ทางช่อง Rabbit Novel โปรดกดติดตามเปิดเตือนเพื่อไม่พลาดตอนต่อไป และสามารถสนับสนุนช่องได้ในทุกช่องทาง ขอให้มีความสุขสนุกในการฟัง ขอบคุณค่ะ